ปีศาจแถวบ้านเรานี่ดุที่สุดแล้วคุณว่าไหม มีทั้งซอมบี้ ทั้งแดร็กคูล่า ทั้งมนุษย์หมาป่าโคตรดุ
โธ่ของพวกคุณเดะๆสู้ผีไทยไม่ได้หรอก มีทั้งผีกระจือ มีทั้งผีกระหัง มีทั้งผีปลอบ โคตรดุเลย
ฮ่าฮ่าฮ่าผีไทยแต่ละอย่างโคตรตลก มีแต่หัวกับไส้ลอยอยู่ในอากาศลอยได้ยังไง ผีกระหังใช้กระดุมเป็นผีก็บินได้ แบบนี้ไม่ต้องใช้เครื่องบินละมั้งผีปอบเขาไล่กินไส้คนในโอ่งไม่ได้กินสักผีฮ่าฮ่าโคตรตลก
น้อยบังอาจดูถูกผีไทยสาธุผีไทยทั้งหลาย ช่วยมาหลอกไอ้หลังสองตัวนี้ด้วยเถอะ มันไม่เชื่อว่าผีไทยดุ
ฮ่าฮ่าฮ่าจุดธูปเรียกอย่างดีป่านนี้เราจะไม่ถูกหลอกเลยกระจือช่วยมาลองตูดกินขี้หน่อยสิจ๊ะ
ไหนผีปลอบช่วยมาจกใส่กินหน่อยสิฮ่าฮ่า
น้อยบังอาจดูถูกผีไทย ข้าได้กินธูปข้าเลยชวนผีไทยชนิดต่างๆ มาเพื่อหลอกพวกแก แต่ดันปิดตอมอเข้าไม่ได้ อุตส่าห์หายตัวมาถึงนี่แล้วแท้ๆปัดโธ่ไม่มีพาสปอร์ต
เอาพาสปอร์ตมานางปอบหยิบ
พาสปอร์ตไม่มี ใช้บัตรคนจนแทนได้ไหม จะได้รีบเข้าไปกินไส้พวกมัน
ไม่ได้ ไม่มีพาสปอร์ตก็เข้าไม่ได้ พวกแกต้องโดนกักตัวเป็นผีน้อยอยู่ตรงนี้เลย